ซิตี้ปี 14 นะครับ ก็นับเป็น gen ที่ 4 ใช่ไหม gen ที่ 4 ในไทย เป็น gen แรกที่ใช้เกียร์ CVT นะครับ ส่วนเครื่องยังเป็น i-VTEC เหมือนเดิมนะครับ เครื่อง 1,500 i-VTEC ก็ปล่อยออกมาแข่งกับ Vios นะฮะ ตอนนั้น Vios ก็ออกก่อนอีกแล้ว Vios เปิดตัวปี 13 นะฮะ City ตามมาอีกปีหนึ่งปี 14 นะครับ จะมา Minor Change ตอนปี 17 นะครับ Minor Change ปี 17 แล้วก็ไปจบปี 19ไปจบปี 19 ปัจจุบันไม่มีเครื่อง 1,500 แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น City โฉมสุดท้ายที่เป็นเครื่อง 1,500 i-VTEC เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้เครื่องแบบคลาสสิกนะฮะ แรงไหมมันอาจจะไม่ได้แรงเท่า 1,000 เทอร์โบนะ 1,000 เทอร์โบจะแรงกว่าแต่ว่าถ้าหลายคนกังวลเรื่องเอ๊ะเครื่อง1,000เทอร์โบ ฮอนด้าเพิ่งคิดค้นกลัวเดี๋ยวระยะยาวมันจะมีปัญหาอะไร ก็เอาตัวนี้ก็ได้ เพราะตัวนี้เขาทำมาจนแบบยุคสุดท้ายของเครื่อง 1,500 เขาแล้ว เพราะฉะนั้นปัญหามันไม่เยอะหรอกปัญหามันน้อยอยู่ตัวและเสถียรและอารมณ์อะไรอะไรมันหาง่ายนะครับ ก็ ปี 14 เอาข้อดีของรุ่นนี้ก่อน ก็ช่วงล่างนุ่มนุ่มดี นุ่มกว่า gen ที่ผ่านมาเยอะนะครับ นุ่มแบบก้าวกระโดดเลย ก็เรียกว่าตั้งแต่ gen แรก Type C แมงสาบมา gen 3 gen 4 ผมว่า gen เนี้ยนุ่มนุ่มกว่าเลย ถ้าไม่นับตัวเทอร์โบนะ ก็คือว่านุ่มที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็น gen ที่ 4 แล้วเขามีพัฒนาการขึ้นมาดีมาก ห้องโดยสารกว้างกว้างเหมือนเดิมนะครับ gen 3 gen 4 พอกันนะครับ กว้างโปร่งนั่งแล้วไม่อึดอัดนะครับทรงรถหลังคานี่อาจจะไม่ได้สูงเท่า gen 3 นะฮะอาจจะเตี้ยกว่านิดนึง แต่ก็ไม่นั่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดอะไร ท้ายรถกว้างพอกันจุสัมภาระได้เยอะนะครับ เป็นเกียร์ CVT เครื่อง1,500ส่วนตัวที่เคยใช้เนี่ย ถือว่าดีนะ feedback น้อยที่ลูกค้าซื้อมาแล้วจะบ่นน้อยมาก ไม่ค่อยเจออะไรนะ เพราะว่าค่อนข้างเสถียรนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังเผื่อมีใครเจออะไรเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน แต่ว่าเอาตั้งแต่ซื้อขายมาคือเป็นรุ่นหนึ่งที่คนบ่นน้อยอะนะฮะ ไม่ค่อยเจออะไรมากมายมันจะมีบ้างก็ตามอายุแบบช่วงลงช่วงล่างแอร์อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างมีแอร์มีบ้างแต่ก็เข้าใจตามอายุ เพราะว่าตัวแรก 11 ปีแล้วนะตัวแรก 11 ปีแล้ว ถ้าจะเอาแบบว่าใหม่หน่อยปัญหาน้อยหน่อยหมายถึงว่าจุกจิกน้อยหน่อยก็เลือกปีท้ายๆ ก็ปี 19 20 ก็มีนะ 18 19 20 พอมีนะครับ ก็จะ minor change ปี 17 ขึ้นมา minor change ก็เปลี่ยนกระจังหน้า เปลี่ยนไฟหน้า ไฟท้าย แล้วก็เพิ่มออปชันเพิ่มออปชันขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะมีออปชันที่เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับตัว minor change ถ้าจะคุ้มจริงๆเล่นตัว minor change นี่แหละ 8 19 20 เนี่ยกำลังโอเคกำลังดี ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่เพิ่งหัดเริ่มผ่อนรถอะไรเงี้ยค่อนข้างเสถียรปัญหาน้อยเป็นเทคโนโลยีเก่าที่ในระยะยาวอาจจะดูแลง่ายนะครับอะไหล่ยังหาง่าย ซ่อมง่ายไม่วุ่นวายอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่าโอเคคุ้มสำหรับคนงบ 2 กว่า 3 ต้นนะครับ